การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ ย้อนอดีตตอนที่ 43 เบียร์หายไป1ขวด
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
เมื่อเจิ้งท่านกลับไปถึงบ้านขนที่อยู่ชั้นนอกก็เปียกชื้นไปหมดเขาอยู่ท่ามกลางหิมะนานเกินไปอีกทั้งตอนออกไปหิมะก็ตกหนักอีกตัวไม่เปียกกลับมาสิแปลกดีที่ขนบนตัวหนายังพอจะให้ความอบอุ่นได้บ้างแต่ช่วงที่มีลมพัดมาก็ทำให้เขาตัวสั่นได้เหมือนกัน พอเห็นเจิ้งท่านกลับมาด้วยสภาพที่เปียกไปทั้งตัวเสี่ยวโย่จือจึงรีบเอาไดมาเป่าขนให้เจิ้งท่านข้างนอกหิมะหนาจะตายแมวตัวอื่นไม่เห็นจะออกไปข้างนอกมีแต่แมวบ้านเรานี่แหละเจียวหยวนพูด มีซาฮาราด้วยขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นก็มีเสียงสุนัขเห่าดังมาจากด้านล่างเจิ้งท่านรู้ดีว่านั่นเป็นเสียงของซาฮาราแต่เสียงเห่าในเวลานี้ฟังดูก็รู้เลยว่าไร้เรี่ยวแรงแล้วเทียบไม่ได้กับตอนที่มันเพิ่งจะออกไปเล่นเลยสักนิดเจียวหยวนหัวเราะออกมาแล้วรีบไปเปิดหน้าต่างตรงห้องรับแขกมองลงไปข้างล่างเสี่ยวโย่จือก็ไปลากเก้าอี้ตัวเล็กมา จากนั้นก็ถอดรองเท้าแตะแล้วปีนขึ้นไปดูเหตุการณ์นอกหน้าต่างด้วย เจิ้งท่านเองก็รู้สึกสงสัยจึงปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่างเพื่อดูสถานการณ์ข้างล่างด้วยสุนัขที่กำลังเห่าอยู่หน้าตึกที่อยู่เยื้องๆกันก็คือซาฮาราขณะเดียวกันที่ระเบียงชั้นสองรวนอิงหลานของนักวิชาการรวนได้ยืนอยู่ตรงนั้นกำลังพิงราวระเบียงยืนกินซุปสาหร่ายซี่โครงหมูอยู่จากนั้นก็พูดกับหมาที่ยืนเลียปากอยู่ข้างล่างว่าไปสิลองออกไปสิวันนี้ได้อดกินซุปซี่โครงแน่ ในเสียงเห่าก็มีเสียงออดอ้อนปนอยู่ด้วยเห็นได้ชัดว่ามันเหนื่อยแล้วอยากจะขึ้นบ้านไปแทะกระดูกแต่ก็เข้าไปไม่ได้ซาฮาราเอาเท้าใหญ่ๆของมันตีไปที่ประตูทางเข้าตึกตีไปสักพักมันก็วางเท้าลงมันจำได้ว่าประตูนี้ห้ามเคาะส่งเดชไม่อย่างนั้นกลับบ้านไปจะโดนตี สุดท้ายมันจึงนั่งอยู่หน้าประตูจากนั้นก็เริ่มส่งเสียงขึ้นจมูกออกมาแทนสักพักก็หาวออกมาหลังจากผ่านไป10 กว่านาทีเจ้านายของมัน จึงยอมเปิดประตูให้เข้าไปหากให้มันนั่งอยู่ข้างนอกนานๆเดี๋ยวมันจะไม่สบายไปเสียก่อน พอได้เข้าไปข้างในซาฮาราจากเดิมที่ดูเหมือนหมดแรงก็กลับมามีพลังอีกครั้งมีกระดิกหางไปมาขณะขึ้นบันไดยังใช้วิธีกระโดดขึ้นด้วยคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในเขตที่พักเดียวกันต่างก็เหมือนนอเจียวหยวนที่มาแอบดูเรื่องสนุกๆเพราะตำแหน่งของห้องที่ต่างกันทำให้บางคนยืนดูอยู่ตรงระเบียงบางคนยืนดูอยู่ในห้องนอนหรือห้องรับแขกบางครั้งก็มีส่งเสียงออกมาบ้างอย่างเมื่อครู่มีคนตะโกนเรียกให้ซาฮารามาแทะกระดูกที่บ้านของตัวเองเจ้าซาฮาราทำท่าเหมือนจะไปมันขยับก้นเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ไม่หวั่นไหว เจียวหยวนพอเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ก็พูดขึ้นมาว่าเลี้ยงหมาไม่เหมือนเลี้ยงแมวแล้วอยู่ๆก็มีเสียงจามดังขึ้นมาข้างๆฮ่าฮ่าฮ่าจามเหมือนคนเลย เจิ้งท่านสูดจมูกผ่านไปอีกไม่กี่วินาทีเขาก็กลั้นไว้ไม่อยู่จามออกมาอีกครั้ง เจียวหยวนกับเสี่ยวโย่จือจ้องเจิ้งท่านหลังจากที่เจิ้งท่านจามติดต่อกันอีกสองครั้งเจียวหยวนก็หันไปทางห้องนอนแม่แล้วตะโกนขึ้นแม่ฮะชาคนเหมือนจะป่วย อะไรนะเป็นหวัดเหรอแม่เจียวหยวนรีบวางงานในมือลงแล้วรีบใส่รองเท้าเดินออกมาเจิ้งท่านเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีนี่เขาเป็นหวัดจริงๆเหรอต้องวัดอุณหภูมิร่างกายไหมคะ วัดอุณหภูมิร่างกายเจิ้งท่านนึกถึงตอนที่อยู่ที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงเขาเห็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นถูกเสียบประหลอดวัดไข้นึกแล้วก็ตัวสั่นไหมนะอย่าเอาอะไรมาเสียบข้างหลังพี่ แม่เจียวหยวนไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้พอคิดสักพักจึงโทรศัพท์ไปหาเสี่ยวกัวเป็นหวัดเหรอครับในตามีเส้นเลือดขึ้นหรือเปล่ามีน้ำตาไหลหรือมีขี้ตาเยอะมากเป็นพิเศษหรือเปล่าครับเสี่ยวกัวถาม ไม่มีเลยนะ แล้วเรื่องกินเป็นยังไงบ้างครับ ยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นเลยยังไม่รู้จ้า ลองวัดอุณหภูมิดูก่อนแต่ถ้าวัดเองที่บ้านแบบนั้นใช้วิธีวัดตรงต้นขาหลังก็ได้ครับน่าจะสะดวกกว่า เจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะหนังสือแล้วเชิดหูขึ้นฟังแม่เจียวหยวนคุยกับเสี่ยวกัวพอได้ยินว่าไม่ต้องเสียบข้างหลังแล้วเขาก็รู้สึกโล่งใจ แม่เจียวหยวนหลังจากที่คุยโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ไปเอาปลอดวัดไข้ออกมาสะบัดพอหันหน้ามาก็เห็นเจิ้งท่านนอนรออยู่ก่อนแล้วหางดูเกร็งไปหมดจากนั้นก็ยกขาขึ้น แม่เจียวหยวนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาแมวบ้านอื่นเวลาวัดไข้ยังต้องมีการกล่อมปลอบประโลมกันอยู่ตั้งนานพอตอนนี้ถึงคราวแมวบ้านตัวเองบ้างกลับไม่ต้องพูดอะไรมากจัดวางท่าให้เสร็จสรรพ แต่สิ่งที่เจิ้งท่านคิดคือขอเพียงแต่ไม่ต้องเสียบตรงช่องข้างหลังพี่โอเคหมดแต่แบบนี้มันก็ดูโป๊ไปหน่อยนะช่างเถอะทำอย่างกับไม่เคยโป๊แล้วใครใช้ให้เกิดเป็นแมวล่ะอย่าเรื่องมากแมวตัวอื่นถ้าเยอะกว่านี้อีก แม่เจียวหยวนเอาประหลอดวัดไข้ที่เตรียมไว้วางลงไประหว่างท้องกับต้นขาหลังของเจิ้งท่านหลังจาก5 นาทีผ่านไปจึงเอาประหลอดออกมาดู39 องศาแม่เจียวหยวนขมวดคิ้วถ้าเทียบกับที่เสี่ยวกัวพูดก็ดูเหมือนจะสูงไปหน่อยนะวิธีวัดไข้แบบนี้ผลที่ได้จะต่ำลงมาหน่อย ดังนั้นเสี่ยวกัวจึงให้ขอบเขตอุณหภูมิของการวัดอีกแบบหนึ่งอย่างไรเสียอุณหภูมิร่างกายปกติของแมวก็สูงกว่าคนอยู่แล้ว ดังนั้นมาตรฐานจึงต่างกัน แม่เจียวหยวนโทรไปหาเสี่ยวกัวอีกครั้งแล้วคุยเรื่องอุณหภูมิที่วัดได้งั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับชงยาลดไข้สำหรับเด็กให้กินก็ได้ครับแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เสี่ยวกัวเองก็รู้สึกโล่งใจเขายังมีงานโฆษณาต้อนรับปีใหม่ที่ต้องหวังพึ่งแมวตัวนี้อยู่หากไปใช้แมวตัวอื่นในร้านคงเปลืองอาหารมากโขอยู่หลังจากที่ได้ยินเสี่ยวกัวพูดแบบนั้นสมาชิกในบ้านทั้งหมดก็โล่งใจแม่เจียวหยวนชงยาลดไข้สำหรับเด็กไม่จำเป็นต้องใช้กระบอกฉีดยาในการป้อนเจิ้งท่านสามารถกินเองได้แมวนั้นเทียบไม่ได้กับคนเจิ้งท่านยังไม่อยากเอาชีวิตตัวเองไปสุ่มเสี่ยงกับความตาย ช่วงเวลาอาหารเย็นสมาชิกในบ้านต่างก็สังเกตการกินของเจิ้งท่านพอเห็นเจิ้งท่านยังกินได้เยอะเหมือนเดิมทุกคนก็เบาใจกินเยอะขนาดนี้คงไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว ช่วงหัวค่ำแม่เจียวหยวนบอกให้เจิ้งท่านมานอนที่โซฟาแทน ถึงแม้จะไม่เคยได้ยินเรื่องแมวแพร่เชื้อหวัดมาสู่คนก็ตามแต่ป้องกันไว้ก่อนเป็นดีที่สุดโรคซาร์ที่ระบาดเมื่อปี 2003 ทำให้มนุษย์เริ่มระวังตัวไม่ได้ว่ารังเกียจอะไรเจิ้งท่านแม่เจียวหยวนออกจะเอ็นดูท่านปูที่นอนบนโซฟาให้อย่างดีนอกจากเสื้อที่มีฮูดของเสี่ยวโย่จือแล้วยังมีเสื้อขนแกะของแม่เจียวหยวนอีกหนึ่งตัวเจิ้งท่านไม่แข็งตายแน่ เจิ้งท่านเองก็ไม่อยากเอาเชื้อหวัดไปแพร่ให้คนอื่นนอนไปบนโซฟานี่และหากอาการหนักขึ้นแล้วมันสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้คงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่หลังจากที่ดับไฟนอนไปได้ไม่นานเสี่ยวโย่จือก็เปิดประตูแล้วเรียกเจิ้งท่านเบาๆให้เข้าไปนอนด้วยกัน เจิ้งท่านไม่ขยับเขาแค่ทำเสียงเล็กน้อยเป็นการตอบกลับไปเรื่องทุกอย่างกันไว้ดีกว่าแก้ถ้าเกิดเขาเอาเชื้อหวัดไปแพร่ให้เสี่ยวโย่จือละก็คงจะรู้สึกบาปมหันต์ เสี่ยวโย่จือเรียกอยู่สักพักพอเห็นเจิ้งท่านแค่พลิกตัวไม่ได้มีทีท่าว่าจะลงจากโซฟาเด็กน้อยจึงค่อยๆย่องเข้าไปหาแล้วเอามือวางลงบนตัวของเจิ้งท่านเมื่อแน่ใจแล้วว่าแมวตัวนี้หายใจอย่างมั่นคงเป็นจังหวะถึงกลับเข้าห้องไปนอน เสี่ยวโย่จือกลับห้องไปได้ไม่นานเจียวหยวนก็ออกมาทำแบบเดียวกันภายในห้องนอนใหญ่แม่เจียวหยวนเอาหูแนบประตูฟังเสียงจากทางห้องรับแขก เด็กๆกลับห้องนอนหมดแล้วเหรอพ่อเจียวหยวนถามขึ้นเบาๆ ค่ะกลับกันหมดแล้วเดี๋ยวฉันออกไปดูอีกรอบแม่เจียวหยวนพูดพลางเปิดประตูออกมาแล้วค่อยๆเอามือลูบไปบนโซฟาครั้งนี้เปลือกตาของเจิ้งท่านล้าเกินกว่าจะยกขึ้นนอนไปได้แป๊บเดียวก็มีคนออกมาหาถึง3คนเช้าตรู่วันต่อมาเจิ้งท่านยังคงหลับอยู่แม่เจียวหยวนเอาประหลอดมาวัดไข้ให้ขณะนอนเจิ้งท่านขดตัวเป็นวงกลมทำให้วัดไข้ไม่ค่อยสะดวกพอเห็นเจิ้งท่านลืมตาขึ้นแม่เจียวหยวนก็วางประหลอดเสร็จแล้วพลางเอามือลูบหัวเจิ้งท่านเด็กดีนอนต่อนะวัดไข้แป๊บเดียว เจิ้งท่านพอได้ฟังก็พูดไม่ออกพี่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ หลังจากผ่านไปหลายนาทีแม่เจียวหยวนก็เอาประหลอดออกพอเห็นตัวเลขที่แสดงแล้วใบหน้าก็มีรอยยิ้มออกมา ดูจะไม่เป็นไรแล้วล่ะ อันที่จริงอาการดีขึ้นหรือยังนั้นเจิ้งท่านรู้ดีกินยาแล้วนอนพักผ่อนทำให้ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วจมูกก็ไม่ได้รู้สึกแย่แบบเมื่อวาน เขาบิดขี้เกียจจากนั้นก็ลงจากโซฟาไปฉี่ตอนเช้าพอเห็นเจิ้งท่านไปเข้าห้องน้ำแม่เจียวหยวนจึงพูดกับสามีว่าทำไมหางของชาโคนไม่เคยกระดกขึ้นเลยล่ะคะ แมวตัวอื่นเวลาอารมณ์ดีจะชูหางขึ้นแต่เจิ้งท่านไม่ใช่ยามปกติเจิ้งท่านชอบเอาหางลู่ลงพอปลายหางจะโดนพื้นเขาก็จะกระดกหางขึ้นนิดหน่อยบนโลกนี้มีแมวดำมากมายแต่สมาชิกในครอบครัวเจียวกลับรู้สึกว่าแมวดำของบ้านตัวเองนั้นแตกต่างจากแมวดำตัวอื่นๆมาก หากนำมาอยู่ด้วยกันสามารถแยกออกได้ง่ายมากเพราะแมวของบ้านพวกเขานั้นมีท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์คนที่คุ้นเคยดีแค่มองก็รู้ว่าคือตัวไหน ไม่ต้องสนใจหรอกไม่มีใครกำหนดเสียหน่อยว่าหางของแมวจะต้องกระดกขึ้นตลอดอีกอย่างชาโคนของบ้านเราก็แสนรู้เพียงแต่บางครั้งก็เอาแต่ใจไปหน่อยพ่อเจียวหยวนพูด พอฉี่เสร็จเจิ้งท่านก็ไม่รู้สึกง่วงแล้วเขากระโดดขึ้นไปบนขอบหน้าต่างในห้องรับแขกแล้วมองไปด้านนอกดวงอาทิตย์โผล่ออกมาแล้วเมื่อวานพยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะจะไม่ตกไปอีกหลายวันช่วงหยุดปีใหม่ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วหิมะคงไม่ตกหนักอีกและเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีหิมะแล้วเมื่อวานในบริเวณที่พักเป็นสีขาวไปหมดวันนี้เจิ้งท่านเห็นว่าได้มีการ เคลียร์ทางแล้วไม่ใช่แค่ต้องรอให้ลุงยามหรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบมาทำผู้อยู่อาศัยบางคนที่ไม่มีอะไรทำว่างๆก็จะออกมากวาดหิมะ ช่วง2 วันมานี้ครอบครัวเจียวไม่ได้มีแขกมาเยี่ยมเยียนเพื่อที่จะมั่นใจว่าหวัดหายดีแล้วเจิ้งท่านจึงไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยจนเข้าสู่วันที่3มีแขกมาหาที่บ้านเจิ้งท่านจึงออกไปข้างนอกไม่ได้ออกมา2 วันรู้สึกเหมือนไม่มีอิสระพอได้ออกมาแล้วเขารู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะ เขาปีนต้นไม้อยู่ในป่าสักพักเพื่อให้ร่างกายสดชื่นขึ้นจากนั้นก็เดินออกมาเขาไม่เห็นอาหวงกับจ่าจึงตัดสินใจเดินออกไปนอกมหาวิทยาลัยเจิ้งท่านเลือกที่จะเดินไปทางที่ฝังลูกแมวทั้งสามไว้พอไปถึงที่นั่นเขาก็พบรอยเท้าคนกับแมวน่าจะเป็นคุณตาคนนั้นกับแม่แมวตัวสีขาวแม่แมวยังมีชีวิตอยู่คุณตาเป็นคนเลี้ยงมันต่อให้คุณตาไม่ได้มีฐานะดีเท่าเจ้านายเก่าของมันที่ย้ายบ้านไปแต่อย่างน้อยก็มีคนเอาใจใส่มันแค่นี้ก็พอแล้ว หลังจากที่ท้องฟ้าแจ่มใสผู้คนกับรถราก็ออกมาข้างนอกมากมายทำให้ดูครึกครื้นเจิ้งท่านเดินไปบนเส้นทางที่คุ้นเคยไปยังซอยย่านตึกเก่าเขาเจอกับเด็กหนุ่มที่มีรอยสักคนนั้นพอดีเด็กหนุ่มใส่เสื้อกันหนาวขนเป็ดตัวใหญ่กำลังเดินออกไปจากซอยพอเจอคนชนเข้าก็ด่าออกมา โดยที่ไม่สนว่าที่จริงแล้วเป็นเพราะตัวเองนั้นเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาเป็นรูปตัวเอสจนไปชนเข้าต่างหาก เจิ้งท่านหลบอยู่ตรงทางเลี้ยวมองดูเด็กหนุ่มเดินออกไปเด็กหนุ่มคนนั้นก็มีงานทำเป็นลูกน้องคอยช่วยเฝ้าสถานที่ทุกสัปดาห์จะมีการเปลี่ยนเวรวันนี้เป็นครั้งเดียวในรอบสัปดาห์ที่เป็นเวรของเขาดูท่าทางพอไปถึงคงไปแอบงีบตรงไหนสักมุมดูก็รู้ว่าเมื่อคืนคงนั่งดูหนังผู้ใหญ่จนดึกดื่นสภาพถึงได้อิดโรยขนาดนั้น หลังจากรอให้เด็กหนุ่มที่มีรอยสักเดินลับตาไปแล้วเจิ้งท่านจึงอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนปีนกำแพงเข้าไปทางด้านหลังของเขตที่พักเด็กหนุ่มอาศัยอยู่ชั้นหนึ่งพื้นที่ชั้นหนึ่งมีบริเวณกว้างเด็กหนุ่มได้เอารั้วมากั้นพื้นที่ส่วนรวมที่ใช้ตากผ้าห่มให้มาเป็นพื้นที่ของตัวเองคนอื่นต่างก็เคยมาว่าแต่ไม่เพียงจะไม่เป็นผลยังถูกเขาขู่ให้อีกประตูหน้าต่างของห้องถูกปิดไว้อย่างแน่นหนาแต่ตรงห้องครัวกลับไม่ใช่แบบนั้นหน้าต่างตรงห้องครัวพังอาจเป็นเพราะมันเก่ามากแล้วและไม่ได้รับการซ่อมมาเป็นเวลานานเจิ้งท่านกระโดดเข้าไปทางช่องหน้าต่างที่พังเขาระมัดระวังไม่ให้เนื้อตัวไปถูกเศษกระจกบาดเข้า พอเข้าไปแล้วเขาก็สำรวจห้องครัวขนาดเล็กนั้นที่เต็มไปด้วยขยะทำให้ยิ่งดูแคบลงรอบๆมีชามกับตะเกียบแบบใช้แล้วทิ้งวางอยู่เต็มไปหมดอีกทั้งยังมีชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้แล้วยังไม่ได้ทิ้งอีกด้วย บนเตามีคราบสกปรกเต็มไปหมดพื้นก็เป็นคราบสีดำหากไม่ออกแรงขัดคงไม่มีทางสะอาดแน่นอนไม่มีที่วางแก๊สหม้อก็ขึ้นสนิมเจิ้งท่านดูแล้วของในห้องครัวที่ถูกใช้มากที่สุดก็คือไมโครเวฟมีหน้าล่ะถึงไม่ได้ซ่อมหน้าต่างตรงห้องครัวเพราะไม่ค่อยได้มาใช้เท่าไรซ่อมหรือไม่ซ่อมก็มีค่าเท่ากันประตูตรงห้องครัวถูกปิดไว้เจิ้งท่านเงี่ยหูฟังว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่าจากนั้น จึงกระโดดไปบิดลูกบิดประตูเขตตึกเก่าแห่งนี้ขนาดห้องไม่ได้กว้างมากประมาณ 60-70 ตารางเมตรเท่านั้นในห้องรับแขกมีของวางระเกะระกะเต็มไปหมดแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วยของที่โดดเด่นที่สุดในห้องนี้คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์ดูเหมือนว่าเจ้าของจะเช็ดทำความสะอาดเป็นอย่างดีส่วนบริเวณอื่นๆมีแต่ขยะ บนโต๊ะมีกองอาหารที่กินไม่หมดเม็ดข้าวที่ตกลงบนพื้นแห้งกรังเหนียวติดกับพื้นส่วนห้องนอนมีนิตยสารที่ถูกโยนทิ้งอยู่บนพื้นมากมายบนหน้าปกนิตยสารเป็นรูปสาวๆที่นุ่งน้อยห่มน้อยปฏิทินแขวนที่อยู่ตรงหัวนอนก็เป็นสไตล์เดียวกัน โต๊ะตรงหัวนอนมีของวางอยู่มากมายที่เขี่ยบุหรี่เต็มไปด้วยขี้บุหรี่ที่มากเสียจนล้นออกมาจึงหล่นลงบนพื้นแต่ก็มีของบางสิ่งที่ไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมในนี้เลยก็คือบนโต๊ะมีกล่องใบชากับกาน้ำชาวางอยู่ด้วย บนกล่องใบชาที่แสนประณีตนั้นมีการ์ดที่มีคำอวยพรติดอยู่แต่ไม่ใช่ชื่อของเด็กหนุ่มเจ้าของห้องดูแล้วน่าจะเป็นของขวัญที่มอบให้ผู้ใหญ่แต่ทำไมมันถึงมาอยู่ในมือของเด็กหนุ่มที่มีรอยสักคนนี้นั้นก็คงต้องหาคำตอบกันต่อไปคาดว่าคงไม่ได้มาด้วยวิธีปกติแน่ๆหลังจากที่สำรวจรอบๆห้องแล้วเจิ้งท่านก็ไม่ได้แตะต้องของที่อยู่ในนั้นเลยสักชิ้นเขากลับออกไปตามเส้นทางเดิมปิดประตูครัวและกระโดดออกทางหน้าต่างรอจนไม่มีคนแล้วจึงกระโดดข้ามกำแพงออกไป ห่างออกจากเขตที่พักตึกเก่าไปไม่ไกลมีร้านอาหารเล็กๆตั้งอยู่คาดว่าคงรู้ว่าบริเวณนี้จะต้องถูกรื้อแล้วเจ้าของร้านก็เตรียมจะย้ายตามจึงไม่ลงของในร้านมากแต่ช่วงหยุดฉลองปีใหม่ที่นี่รายได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวหลายครอบครัวเมื่อมีแขกมาบ้านในช่วงปีใหม่ก็จะโทรมาสั่งอาหารที่ร้านให้ไปส่งหรือไม่ก็โทรมาจองโต๊ะวันข้ามปีวันนั้นทางร้านได้กำไรไปมากห้องครัวอยู่ติดกับตึกร้านมีพนักงานหลายคนที่ทำหน้าที่ล้างผักทำกับข้าว ห้องเบอร์ 16 เอาเบียร์1ลัง ได้เลย จะเอาไปให้เดี๋ยวนี้แหละ พนักงานคนหนึ่งที่สวมเครื่องแบบร้านเดินเข้าไปในโกดังเก็บเบียร์แต่ขณะที่เขายกลังเบียร์ออกมานั้นก็พบว่าเบียร์หายไป1ขวดจากเดิมที่ควรมี12ขวดตอนนี้มีแค่11ขวดมีคนขโมยไปกินเหรอช่างเถอะไม่สนใจต่อให้มีคนขโมยไปเขาก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยเท่าไหร่ ครั้นแล้วพนักงานคนดังกล่าวจึงหันไปยกลังที่มีเบียร์ครบ12ขวดออกไปแทนหลังจากที่รู้ว่าร้านจะต้องถูกย้ายไปการดูแลจัดการของที่นี่จึงละหลวมไม่เข้มงวดเหมือนเมื่อก่อนบวกกับช่วงนี้ทางร้านกิจการดีบางคนฉวยโอกาสตอนวุ่นๆแอบยกน้ำมันยกน้ำไปแกล้งทำเป็นไม่เห็นกัน ดังนั้นเมื่อคนอื่นเข้ามาเห็นเบียร์ลังนี้ที่มีไม่ครบโหลจึงแกล้งทำเป็นไม่สนใจเช่นกัน
กดติดตามและให้กำลังใจได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ